โอเคครับเพื่อนๆวันนี้เป็นคลิปที่สองสำหรับโปรเจกต์ eRAA นะครับวันนี้มีน้องออมและเอิร์ธจะเป็นอย่างไรนะครับผม คาแรคเตอร์ทีเซอร์เพลงเด็กดื้อเชิญชมพร้อมกันนะครับมาที่เจ๊เอิร์ธก่อนเลยแล้วกันไป <laughs> มีสไตล์มากเลยอะ เขาท่า <laughs> ผมว่ามันต้องมีความแบบ มีความกาวอยู่ใน เอ็ม วี ตัวนี้แน่ๆเลยสำหรับ งานตัว เอ็ม วี งานภาพเพราะว่าเพลงมันกาวมากจริงๆ สามสิบเอ็ดเดือนสามนี้ รู้กันแน่นอนอีกไม่กี่วันเองโอ้โห เป็นไงบ้างนะมีเพลงเด็กดื้อใช่ไหมตามด้วย เอ็ม วี Single Debut ซี จี เอ็ม รุ่นสองอีก โอ้โหไล่กันมาติดๆเลยสองวันสามวันเอง แต่เด็กดื้อนี่น่าสนใจมากนี่คือน้องเอิร์ธนะครับผม มีความกาวมากดูจากตัว เอ็ม วี อารมณ์คล้ายๆแบบโพสท่ากับร้าน เหมือนขายตามหมู่บ้านอ่ะ อืมเหมือนงานวัดอ่ะดูจากธีมฉากแล้วเนี่ยเห็นไหม มีน้ำหวานมัดยางห้อย มีร้านค้าที่เป็นมอเตอร์ไซค์มีผักขายมัดถุงหิ้วห้อยๆน่ารักอ่ะแล้วชุด ชุดตัวธีมเห็นไหม ชุดน้องเอิร์ธแบบมีความเป็นยุคแปดศูนย์ เก้าศูนย์สไตล์แบบนั้น น่าสนใจมากๆโพสท่าแบบเท่ๆแล้วก็มองมาที่กล้องแล้วกล้องก็ซูมซะใกล้เลยแล้วก็ตัดมาโอเค ไปดูอีกคนหนึ่งเจ๊ออมจะเป็นอย่างไร แม่ มีความน่าสนใจมากทั้งวิธีการถ่าย เอ็ม วี แนวสไตล์ของ เอ็ม วี ตัวนี้น่าสนใจมากมีความเป็น ตลก comedy เล็กๆความรู้สึก อืมมา โหท่า ขยับเสื้อขยับอะไรเหมือนหุ่นน่ะ เฮ้ มองเหมือนเอ้ยมีท่าเข็ดฟันด้วย ซูมแบบหลายคอนเซปต์ซะเหลือเกินจนซูมจนแตกเลยทีเดียว แม่ กำลังเรียงของเลยอะแต่น้องก็โพส เฮ้ เฮ้ ข้างๆเนี่ยคือแบบ กระติบข้าวเหนียวนะครับ ร้านส้มตำหรือเปล่า น่าจะใช่เพราะว่าเห็นโหลที่ใส่กุ้งตัวน้อยๆ สีแดงๆส้มๆอ่ะเออ พูดแล้วหิวส้มตำ <laughs> โอเคประมาณนี้สำหรับคลิปวันที่สองนะครับ เอ็ม วี Character Teaser นะครับผม เอ็ม วี เด็กดื้อน่าสนใจมากๆผมให้ความหวังกับเพลงนี้กับ เอ็ม วี ตัวนี้นะครับจะฉุดกระแส บี เอ็น เค ในนาม eRAA ให้ลุกโชนขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งฝากเหน่งคุงชาแนลกันไว้ด้วยประมาณนี้ก่อนไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้าครับผมเจอกันครับน่าสนใจมาก